เหล็กประเภทใดแต่ว่ามันมีเหล็กปนในหินนะ ได้ขอคำมาเลยว่าได้เอาได้ตั้งขันห้าขันมันอย่างไปขอน้ำคนเฒ่าคนแก่จึงถึงจะได้มา ตัวนี้คือยาดีนิ้ว ยาดีนิ้วนิ้วไขหลังบ่นิ้วพุกเหนียวบ่เนาะสุดยอดเลยตัวนี้ปอกเอาเปลือกมันแบบนี้แล้วก็เอาแต่หมากของมันออกกลับไป หิวข้าวแห้ง อาหารธรรมชาติ ยอดเตายอดเตา สบายดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKHA NOI เนาะวันนี้เป็นการมาผจญภัยในป่าลึกๆกันคือที่จริง ป่าแถวนี้เนาะค่อยยังบ่เคยมาจักเทื่อเด้ออันนี้จะเป็นครั้งแรกในชีวิตเราจะมาลุ้นนำกันรู้สึกตื่นเต้นคือกันเพราะว่า เป็นป่าที่อย่างที่บอกไปเป็นป่าที่เราบ่เคยมาแล้วก็บ่ค่อยชำนาญปานใดเดี๋ยวเราจะได้เห็นพืชแปลกๆหรือว่ามีหยังแปลกๆหลายๆสิ่งเนาะเพราะว่าอยู่พี่มันค่อนข้าง ป่าไม้หรือว่าพืชพันธุ์มันยังค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวจะไทยบรรยากาศเป็นยังให้ทุกคนได้เบิ่งกันแบบยาวๆไปอันนี้คือเป็นการผจญภัยหรือว่า เป็นการเดินป่าแบบของจริงเด้อทุกคนเราจะเดินไปยาวๆถ่ายคลิปยาวๆให้ได้เห็น ความงดงามของธรรมชาติความงดงามของสิ่งแวดล้อมที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาเนาะให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นกันโอเคทุกคนไปกันเลย ต้นไม้โคตรใหญ่ทุกคน ต้นไม้ใหญ่แฮงทุกคนเห็นบ่ โอ้ ทุกคนข้างหลังที่เห็นนี่ก็คือต้นไม้ที่ใหญ่เนาะใหญ่แฮงพิลึกพิโลบ่แน่ใจว่ามันเป็นต้นไม้หยังเนาะ สังเกตจากเบิ่งจากลักษณะภายนอกของมันแล้วอายุบ่ต่ำกว่า200ปีตัวนี้เนาะอาโล นี่คือ ความงดงามของธรรมชาติแล้วก็ธรรมชาติแถวนี้ยังบ่ถูกทำลายจากฝีมือของมนุษย์เนาะหวังว่าสิได้เห็นมันแบบนี้ต่อๆไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเราเนาะโอ้สุดๆเลยทุกคน มันเป็นป่าแก่อีหลีเนาะ นี่ค่อยบอกแล้วแม่นบ่ ธรรมชาติบ่อนนี้ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นี่คือยาที่ชนิดหนึ่งที่ดีเนาะ ดีเลยแหละเฮาเดี๋ยว อันนั้น บ่ค่อยได้ให้เห็นใบเพราะมันส่วนพออาคามีความเชื่อ เนาะแต่ว่าแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนส่วนพออาคามีความเชื่อว่าถ้ายาตัวใดเนาะมีคนฮู้หลายเกินไปแล้วว่าแบบเฮาเผยแผ่แบบบ่ได้ขอขมาแม่นหยังเนาะแบบเผยแผ่เลยนะมัน จะเป็นการกลายเป็นแบบพืชธรรมดาไปมันบ่มีบ่อันนั้นเนาะ บ่ศักดิ์สิทธิ์อะนะทุกคนก็เลยว่า เขาสอนกันมาว่า ยานี่บ่จำเป็นนี่บ่แนะนำให้แบบฮู้หลายๆคนเนาะ คือก่อนสิได้เฮาสิฮู้จักยาพื้นเมืองต้องได้ขอขมาเลยว่าได้เอาได้ตั้งขันห้าขันเป็นหยังไปขอนำคนเฒ่าคนแก่ถึงจะได้มา ตัวนี้คือยาดีนิ้ว ยาดีนิ้วนิ้วไขหลังบ่นิ้วพุกเหี่ยวบ่เนาะสุดยอดเลยตัวนี้ ของแท้ บางที่เราไปไม่อย่างก็ไปห้องหมอบ่ดีแต่ว่ามากินยาพื้นเมืองตัวนี้ดีปั๊บเลยก็มีเนาะ คนของแท้เลย เห็นบ่ทั้งหลังที่เห็นนี่ต้นใหญ่ๆตัวนี้คือ ต้นส้มโอเด้อทุกคนเด้อต้นมักส้มโอมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยตัวนี้ หรือว่าบ่แน่ใจว่าเมื่อหลายร้อยปีมีคนโบราณก็มาปลูกก็บ่แน่ใจเนาะตอนนี้มาเบิ่งมากมันโอ้ โอ้ มันเปื่อยมัดหนาวเปื่อยมัด มันหนาวมัดน้องบ่มีผู้ใดกิน บ่มีผู้ใดมาเจอซะเดี๋ยวสิไป
Your
เบิ่งพี่มาเบิ่งพี่ เนื่องจากว่าบ่มีคนมาบ่มีคนมาพ้อมันแล้วก็ หมากมันตกโธ่ น้อยหนึ่งบ่ตามก็2 โลทุกคนความหนัก เบิ่งไป นี่คือต้นมักส้มโอหรือว่ามักพุกของบ้านเฮาเนี่ยแหละ น่าจะแม่น คนโบราณก็ปลูกบ่หรือว่าในใดเพราะว่าในแถวนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบว่าค่อนข้างป่าลึกเลยเห็นบ่ต้น ฮัลโหล เฮาสิลองพาเบิ่ง มีแต่ตัว เห็นบ่ ตัวฮอกตัวหนูตัวไม่ยังกินหมด ก็สิเจาะเบิ่ง ส้มโอยักษ์โอ้พี่น้องเฮ้ย
Your.
โอ้ กินได้อยู่ กินได้ครึ่งนึง ใหญ่พิลึกพิโลนี่คือ ส้มโอปลาเลยทุกคนเด้อ ฮัลโหล ตื่นเต้นบ่ค่อยได้มา บ่เคยมานี่จะเป็นครั้งแรกที่เรามาถึงจุดนี้ แล้วก็เป็นอีกพื้นที่ที่เราบ่คุ้นเคย ก็เลยว่าต้องระวังด้วยนะมื้อนี้เราสิอยู่ดึกๆประมาณ 2-3 โมงหรือว่าตี 2ตี 3พุ่นน่ะจะได้กลับไปถึงบ้านค่อนข้างไกล บ่ค่อยมีคนมาเนาะ โอ้ ส้มโอส้มโอปลา ส้มโอยักษ์ โอ้หวาน ชื่อสั่ง หวานหวาน กินได้นี่หว่า โอ้ นี่ตากล้อง เห็นบ่ มื้อนี้ตากล้องเป็นน้องทรายแล้วทุกคนเด้อโอ้ ของแท้นี่หว่า นี่คือส้มโอยักษ์ส้มโอที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเด้อทุกคนเด้อ นี่ อายุบ่ต่ำกว่า100 ปีนะเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วต้นตัวนี้บ่ ใหญ่สุดกว่าประมาณนี้แหละยังบ่เคยเห็นซ้ำนี่ มันบ่ได้เป็นต้นที่แบบว่าใหญ่พิลึกพิโลอยู่แล้วเนาะอันนี้ผมถือว่าใหญ่สุดๆแล้ว นี่ ส้มโอปลา หวานตัวนี้หวานเนาะ โอ้ สุดยอดก็ไปหาอีกก่อน ไปหาตัวดีๆลองซีเอากลับไปบ้านหน่อยหนึ่งให้อาม่าลองซิมเบิ่ง ทึกอันโตไม่ยังกินหมดบ่แน่บ่แน่ใจพวกอีเห็นบอพวกตัวฮอกบอกินหมดเลย โอ้ พอดีมันสุกเกินไปแล้ว มันสุกเกินไปแล้วก็มันก็หล่นลงมาหมดอยู่ในต้นนี่บ่มีตัวสุกคาต้นจักหน่วยเลย ตกหมด ตอนนี้ก็ประมาณ 5:30แล้วทุกคน โอ้ยังน้อยหนึ่ง ยังน้อยหนึ่งทุกคนพ้นกาย เดี๋ยวสิขึ้นไปเก็บเอาเด้อ มาได้ไง เขาเห็นน้อยหนึ่งเขาสิลองขึ้นไปเก็บ ต้องระวังด้วยนะเพราะว่าพวกอันต้นส้มโอหรือว่าต้นมะพุกนี่ค่อนข้างมีหนาม หนามมันค่อนข้างใหญ่
นี่สิ
我把呼吸好像是喜欢些。
โอ้คิดว่ามันบ่มีหมาก คิดว่ามันหล่นมาใต้ดินหมดแล้วสุดท้ายมันก็ยังมีหลาย นี่คือผลไม้ยักษ์อยู่ป่าเด้อทุกคนเด้อ อาจจะเป็นเมืองลับแลก็บ่จัก เมื่อกี้เราเห็นเลาะมาตามแคมทาง เลาะมาตามแคมห้วยเนาะเราเห็นนั่น แม่ก็อ้อยดำอะนะยังใหญ่ซำนี้สองลำอยู่ บ่แน่ใจว่า <laughs> เป็นคนสมัยก่อนปลูกบ่หรือว่าแนวใด ให้มันฮู้ไป โอ้ ผลไม้ป่ายักษ์มักพุกส้มโอ มักส้มโอ คือ มันไก่ละดูแล้วแล้วก็หมากที่มันใหญ่ส่วนหลายหมากตัวใหญ่ๆมันจะหล่นลงมาหมดแบบนี้ จะเหลือแต่หมากตัวน้อยๆ โอ้อันนี้ก็ทึกมันเจาะแล้ว โอ้ บ่แน่ใจว่าสิเปกลับไปบ้านได้บ่ เป็นเมืองลับแลบ่จักพี่น้อง <laughs> ใหญ่พิลึกพิโล อันนี้จะเป็นก๊าซธรรมชาติเนาะทุกคนนะมันจะเกิดขึ้นเองเลยนี่แหละมันอยู่ในตัวของส้มโอเดี๋ยวเบิ่งเด้อ เดี๋ยวเราสิเฮ็ดให้เบิ่ง โอ้ นี่คือก๊าซ สุดๆไปเลย <laughs> สามารถสกัดเป็น อันนั้นเป็นก๊าซได้คือกันตัวนี้ โอ้ เป็นครั้งแรกมาตื่นเต้นแฮงพี่น้องไหม เป็นปลาลึก ถึงมันเจาะเข้าไปนิดนึง โอ้ย โอ้ หนัก <laughs> เรียบร้อย ทุกคนสังเกตเห็นเป็นอย่างบ่นี่ มันจะเห็นเริ่มๆนี่มันคือมีเหล็กป่นนะทุกคนบ่แน่ใจว่ามันเป็นหินแบบใดแต่ว่ามันมีเหล็กป่นเห็นบ่มันจะเห็นเริ่มๆนี่ดิ มันคือ เศษเหล็กเนาะมันมีเหล็กป่น หรือบางที่อาจจะเป็นทองคำก็บ่จัก โอ้ นี่สีสันสวยงามมีเหล็กป่น นี่คือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาพี่น้อง มันจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแบบนี้ตามลำธารมัน จะมี บ่แน่ใจคือกันเด้อมันเป็น เหล็กประเภทใดแต่ว่ามันมีเหล็กป่นในหินนะ ตัวนี้มันขำมืดแล้วทุกคน ถ้าเวลาเอาไฟสายยวงเข้าไปมันจะสิบ่เห็น เบิ่งตะกล้องยับไป โอ้ มันเป็นหินประเภทใดนี่ แล้วก็ความน้ำหนักของมันก็จะหนัก จะหนักกว่าหินทั่วๆไปทุกคนตัวนี้มันจะหนักเนาะ อันนี้บ่ต่ำกว่า50โลเลย ประมาณ50โล เฮ้ยตัวหินน้อยๆซื่อๆเลยมันจะมีหนัก จะมีน้ำหนักถึงประมาณ40-50โลนี่นะ นี่คือหินเล็ก เห็นเริ่มเห็นปะ นี่คือหินเล็กเด้อทุกคนเด้อ โอเคเดินทางต่อ นี่คือยอดเต่าทุกคนเฮาซี่ว่าไว้ กินข้าวเพราะว่ารู้สึกหิวข้าวแห้ง อาหารธรรมชาติ ยอดเต่ายอดเต่า กินดิบได้เลยทุกคน บ่จำเป็นต้องไปปรุงสุกเด้อกินดิบได้เลย เดี๋ยวหาบอนดีๆสิกินข้าว หิวแห้งนะ นี่คือยอดเต่าที่เราเก็บมาตามทาง โอ้ โอ้ ยาก กินอยู่ปลากินยังก็แซ่บอยู่ ตอนนี้ก็ กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็สิไปโละปลาต่อเนาะ โอเค โอเค อันนี้ก็จะเป็นคลิปการเดินป่าแบบว่า ป่าที่เราบ่คุ้นเคย เป็นครั้งแรกที่เรามา แต่ก็รู้สึกตื่นเต้นแฮง เนื่องจากว่าเป็นค่อนข้างเป็นป่าลึก เห็นต้นไม้ใหญ่ๆ เห็นมีหลายๆสิ่งที่แบบว่าแปลกๆหูแปลกตาพอสมควรเนาะ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆก็สิลองมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ โอเค ถ้าใผมักก็อย่าลืมเนาะ กดไลค์กดติดตามช่อง AKHA NOI แล้วก็ โอเค ลืม เมื่อกี้ลืมฝากเนาะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางช่อง AKHA NOI แฟมิลี่เนาะ ขึ้นตามหน้าจอนี้เนาะ จะเป็นช่องเดิมของอาม่า PKP เนาะ ตอนนี้เฮาก็สิถ่ายวิถีชีวิตบ้านๆ อยู่กับครอบครัวเนาะ อย่าลืม อย่าลืมช่วยกดติดตามให้ด้วยเนาะ ขอบใจ